ทางปฏิบัติตั๋วแลกเงินและเช็คจะมีช่องตรงคำว่าจ่ายหรือผู้ถือดูง่ายๆครับขีดฆ่าหรือผู้ถือไหมถ้าขีดฆ่าหรือผู้ถืออย่างเงี้ยไม่มีทางเป็นตั๋วผู้ถือแน่นอนสองอันนี้สำคัญนะมันเป็นทริคของคนออกตั๋วนะครับเขาระบุว่าจ่ายสดหรือจ่ายเงินสดคือตรงกลางเนี่ยเขาจะเขียนว่าสดหรือเงินสดมีประเด็นว่าไอ้ตั๋วเนี้ยมันใช้ได้ไหมก็ให้ดูว่าเขาขีดฆ่าคำว่าหรือผู้ถือไหมถ้าเขาไม่ขีดฆ่าคำว่าหรือผู้ถือคนที่ได้รับตั๋วเนี่ยไว้ในความครอบครองแม้จะไม่ได้ชื่อสดไม่ได้ชื่อเงินสดก็เป็นผู้ทรงได้เพราะเป็นผู้ถือแต่หายนะจะมาเยือนทันทีเมื่อจ่ายแล้วระบุว่าสดแล้วขีดฆ่าคำว่าหรือผู้ถือแล้วเราไม่ได้ชื่อสด <laughs> ไม่ได้ชื่อเงินสดฉะนั้นมันมีผลสองข้อนะข้อแรกก็คืออันเนี้ยมันเป็นตั๋วที่ไม่สมบูรณ์เลยเพราะว่าเป็นตั๋วที่ไม่มีชื่อของผู้รับเงินและไม่มีคำจดแจ้งว่าให้ใช้เงินแก่ผู้ถือนะครับฉะนั้นก็เหตุผลที่ถูกต้องต้องบอกเป็นตั๋วเงินที่ไม่สมบูรณ์เพราะมีรายการไม่ครบอันนี้เป็นฎีกาสำคัญนะครับของประเด็นนี้นะครับก็ถ้าทำเข้าใจสี่เคสข้างบนได้ก็จบนะครับต่อไปนะครับเป็นการห้ามโอนโดยผู้สั่งจ่ายนะอยู่ในมาตราเก้าหนึ่งเจ็ดวรรคสองผู้สั่งจ่ายที่ออกตั๋วคนแรกอ่ะสามารถสั่งห้ามโอนไปได้ด้วยนะครับเก้าหนึ่งเจ็ดวรรคสองบอกว่าเมื่อผู้สั่งจ่ายเขียนลงด้านหน้าของตั๋วแลกเงินนะเน้นไว้ด้านหน้าว่าเปลี่ยนมือไม่ได้หรือคำอื่นใดที่มีข้อความทำนองเดียวกันตั๋วเงินนั้นจะโอนให้กันได้แต่โดยรูปการและด้วยผลอย่างการโอนสามัญโอนสามัญคือหมายถึงโอนอย่างหนี้ทั่วๆไปนะฉะนั้นจะสละหลังโอนตามปกติไม่ได้นะครับหลักเกณฑ์สำคัญก็คือหนึ่งผู้สั่งจ่ายเท่านั้นที่จะสั่งห้ามได้ด้วยวิธีการนี้นะครับไม่ใช่ว่าคนอื่นสั่งไม่ได้นะหมายว่าถ้าจะใช้วรรคนี้ต้องให้ผู้สั่งจ่ายเป็นคนสั่งผู้สั่งจ่ายนี้เมื่อแปลความมาแล้วนะครับถ้าตั๋วแลกเงินคือผู้สั่งจ่ายเช็คก็คือผู้สั่งจ่ายจะมีคำที่แปลกอยู่อันเดียวคือตั๋วสัญญาใช้เงินที่เรียกว่าเป็นผู้ออกตั๋วสัญญาใช้เงินถ้าคนอื่นไปเขียนข้อความห้ามโอนตรงด้านหน้าตั๋วมันก็จะไม่เกิดผลตามมาตราเก้าหนึ่งเจ็ดวรรคสองต่อไปนะครับสองต้องเขียนที่ด้านหน้าตั๋วสามต้องมีข้อความว่าเปลี่ยนมือไม่ได้หรือข้อความอื่นทำนองเดียวกัน